สวัสดีค่ะ ช่องพลายทองคำพลายทองเงินนะคะ
สวัสดีครับผม วันนี้ก็จะมา เก็บมือให้ทองคำนะครับผมอ่า ตอนนี้ทองคำก็ตกมันก็เริ่มจะ อ่าเริ่มจะหนักขึ้นทุกวันเนาะ ครับก็เริ่มจะออกนะครับผม แล้วก็ ปิกาจูก็เริ่มจะ ซึมๆแล้วนะครับผมเริ่มจะออกทางครับแล้วนะครับผมทางปิกาจูนะครับ เดี๋ยววันนี้เป็นยังไงครับผมจะให้เก็บมือ จะให้คว้าลงมือดีไหมครับเดี๋ยวมาดูกันนะครับผม ส่วนที่ได้บุญหลง ดูแล้วครับบุญหลง
บุญหลงสำรวจแล้วนะคะ
บุญหลงเข้าได้
บุญหลงเข้าได้ ต้องให้บุญหลงเก็บแล้ว ใช่ไหม
ครับ ครับเดี๋ยวมาดูควานว่าจะเป็นยังไงครับผม
อันนี้ ขมับฝั่งขวาไหลนะคะไหล
อ๋อ
ฝั่งซ้ายก็มีซึมๆค่ะ
อ๋ออ๋อ อ๋อ อ๋อ
มีเอามือไป
เนี่ย ลุกเหรอฮะ
มีเอามือไปถาม บุญหลงสำรวจว่าเข้าได้ เข้าได้ เข้าได้
ได้ได้ไหน
เข้าได้ใช่ไหม บุญหลง ต้องให้บุญหลงไปคาบออกมา
ฮะ เดิน เดินเดินนะ เดิน หันตาม
หันตามนะคะ หันตาม
เออ
อืม หันตาม เก็บข้างหลังก่อน
อ่า
เพราะว่าน้ำมันเริ่มออกที่บิกาจูแล้วนะคะ เริ่มซึมซึม น้ำมันซึมซึมออกที่บิกาจู นี่ค่ะ
น้อยติดนะ เดี๋ยวเอานั่นก่อน เดี๋ยวเอาไม้อีกไข่มดแดงก่อน
อืม
เดินเนาะเดินนะ เดิน เดินไป เดิน
เพราะว่าอยู่ใกล้นะคะ ตรงนี้ อยู่ที่ขาเลย
อ๋อ เอ๊ะ โอ้ตุกุยอ๋อ เออ
อ่าลุ้นค่ะลุ้น
นะครับต่อไปก็กวาดขยะ
ต้องมีอ่า ไม้นะคะมาขู่ เพราะว่าอ่าอึจะอยู่ใกล้ขานะคะ ก่อนคำก่อนเพลง คุณหลงนี่เข้าได้สบาย <laughs> ให้เก็บง่ายๆนะทองคำ ไม่ต้องห่วงไว้
สับปะรดนี่มันกินเลยครับสับปะรดนี่ กินอ้อยกับหญ้า อ้อยก็กินหญ้าอ่อนๆนะครับผม งัวแล้วก็ตัด หญ้าอ่อนให้กินครับนี่
เมื่อวานตัดหญ้าที่อยู่ใต้ร่มเนาะจะอ่อนๆนะคะ
ครับ
กินดีอยู่ค่ะ
หญ้าอ่อนๆ
ก็จะเป็นหญ้าอ่อนๆสับปะรดนี้คือไม่ไม่กินค่ะสับปะรด หรือว่าสับปะรดไม่สวย
ไม่ใช่เขา ไม่กินเอง
ปกติทองคำจะกินหมดนะคะ
ถ้า เขาเขาไม่ตกมันเขากินดีครับสับปะรด ไม่ตกมันเขากินเรียบหน่อย นะครับคนก็โอ้กินเนี้ยก็แซ่บพี่น้อง
ดูคุณหลงนี่
ขับรถโยนไปนี่ เหมือนเดิมยังมันไม่กินเลย ไปกี่ต้นก็เหลือเท่าเดิม
สับปะรดไม่ไม่กินเลยค่ะสับปะรด
สิบกว่าต้นก็เหลือสิบต้นเหมือนเดิมครับ
แต่นอนนะคะนอน
นอน
นอนทุกคืนเลย ตื่นเช้าก็จะเห็นรอยค่ะรอย
ความนอนนอนครับ นี่ก็ถือว่าดีครับที่นอนนะครับผม
ตกมันนอนนี่ก็ ดีมากเลยเนาะตกมันนอน อ่า
ยืนไหม ยืน ยืน ยืนได้
เออเก่งมากเลยทองคำโอ้ยเกือบถูกขา อ่า
อืม
นั่น <laughs> ตดใส่พ่ออีก
ตัวไป
อืม วันนี้ให้ความร่วมมือดีค่ะ เพราะว่าอาการตกมันก็เริ่มจะ อ่าออกที่พิกาจูแล้วนะคะ แต่ยังไม่หนักนะคะยังไม่หนัก พ่อก็ ที่อยู่ทองคำต้องสะอาดนะคะ <laughs> ต้องกวาดออกให้หมด
นะ โอ้นะครับผม
เคยเคยแบบว่าต้องแบบที่อยู่สะอาดนะคะเห็นแบบ ไม่สะอาดไม่ได้
ปิดแล้วครับผม
อ่าหันกลับไปคืนทองคำ อืมเสร็จแล้วนะคะ
เอ๊ะต่อไปก็ไม่ใหญ่ครับผม โอเคดีครับผม ความร่วมมือดีมากเลยทองคำ
ให้ความร่วมมือดีเยี่ยมเลยทองคำ
ให้ความร่วมมือที่ปลอดภัยนะทองคำนะฮะ
เออดูซึมนะคะ ปิกาจู ฝั่งนี้จะเห็นชัดเลยค่ะฝั่งนี้ ดูของแม่ใหญ่นี้ <laughs> ของแม่ใหญ่เยอะมาก
อย่ามาเล่นเต็มเลย
ขยะ
ที่อย่าเลย
ค่ะ ทองคำก็ ให้ความร่วมมือในการเก็บก้อนคำอย่างดีนะคะใช่ไหมทองคำ ทองคำครับ ใช่ไหม โอ้ยังมีเสียงอยู่ สำหรับคลิปนี้ก็ ขอจบเพียงเท่านี้นะคะก็ฝากกดแชร์กดไลค์กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งในช่องพลายทองคำพลายทองเงินด้วยนะคะหนึ่งไลค์หนึ่งกำลังใจค่ะ ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีครับก่อนเร็วทอง ครับ โอ้ สวัสดีค่ะ